ครับเรามาดู YouTube กันบ้างนะครับ ตัวนี้แรม6นะ รอม128หน้าจอ QLED นะครับใส่ซิมได้ Wi-Fi 5G ได้ แต่ตอนนี้ต่อ Wi-Fi ที่บ้านอยู่สัญญาณไม่เต็มกดมากดมาเห็นไหม กดมากดมา อ่ะเดี๋ยวดูสองหน้าจอดูนะครับ หน้าจอผมเปิดแผนที่ก่อน นี่มาแล้วแผนที่นะครับแล้วก็กดอย่างนี้นะครับสี่เหลี่ยมข้างบน ลากนะครับกดค้างแล้วลากครับซ้ายไปขวาไป เล่นไปด้วยครับเรียบร้อย ใช้พร้อมกันได้เลยนะครับ นะครับใช้พร้อมกันได้เลย ครับมีระบบ DSP นะครับปรับโคตรละเอียดอ่ะ ปรับให้ดู เสียงตึบๆใสๆเลยนะครับ เราเลือกได้เลย ได้แบบไหน นะครับ ตัวนี้เสียงดีจริงนะครับเสียงดีจริง Google Map นะครับค้นหาด้วยเสียงนะครับ เดอะมอลล์บางแค ก็ต้องแตะก่อนเว้ย เดอะมอลล์บางแค นะครับ เดอะมอลล์บางแคมาแล้วเห็นไหม ใช้พูดเราได้เลยนะครับเดอะมอลล์บางแคเราก็เลือกได้เลย นี่เห็นไหมมาแล้วเดอะมอลล์บางแคเส้นทาง ครับตัวนี้เป็นแรม6นะครับรอม128เรียบร้อย นี่นะครับภาพจากกล้องหน้า Android นี่แสงจะพระอาทิตย์ส่องอยู่ตอนนี้เห็นปะ พระอาทิตย์ลงตรงนี้นี่ครับภาพจากกล้องหน้า Android นะครับ ภาพจากกล้องหลังตรงรุ่นนะครับกับจอแรม6 8 คอของเรา กล้องหลังตรงรุ่นนะครับ